ไมไม่น้องเลกินแล้กนลเนแล้วยไม่ผ่ากแต่คิดไปเลยว่าใช่ใช่น่ไมนเป็นะไ่พูดถึง่ไันเลยเกิดไม่ไ็เข้าไปดูแน่ๆอุยไม่ใช่เออเป็กยยงไ็ดักี